สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ชาว เอฟ ซี ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ อ่าเป็นยังไงเนาะ รูดก็แตก วิ่งก็แตกเนาะ <laughs> ใครถูก ยกมือหน่อยนะคะ คอมเมนต์มาหน่อย อ่ะก่อนจะพูดกันเรื่องฮานอยเนาะ อ่าก็จะให้คำแนะนำนะ อ่าก็จะพูดว่าหนูไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ อ่า คลิปนี้นะคะทำเพื่อเป็นการเป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทางแล้วก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็ เพื่อศึกษานะคะ ว่าหวยมันจะเข้ามาในแนวไหนนะคะ อ่า อ่ามาดู มาพูดเรื่องนะคะเรื่องเรื่องฮานอยวันนี้นะคะ อ่าฮานอยฮานอย ของหนูวันนี้ ที่เข้าตัวที่หนูวงกลมนะ เต็มเต็มคือธรรมดานะ สามสี่นะคะสามสี่เต็มเต็ม อ่า พิเศษ พิเศษหนูเข้าตัวกลับนะ อ่าเก้าสามหนูวงกลมเก้าสามนะคะแต่มันออกสามเก้านะคะ แต่ วี ไอ พี เข้าเต็มเต็ม นะคะ วี ไอ พี เข้าเต็มเต็ม อ่าเต็มเต็มเลย สามเก้าสามนะคะแต่รูด รูดมาเต็มเลยนะ รูดมาเต็มเลยหกเจ็ดนะคะแต่ของหนูไม่ได้วงกลมมันจะเป็นตัวกลับเจ็ดหกนะ อ่าก็สองหนึ่ง สองหนึ่งสองหนึ่งนี้เป็น ตัวกลับธรรมดา วี ไอ พี ศูนย์หก มันมาหกศูนย์เนาะแต่ออกศูนย์หกเอ้ยไม่ใช่สิ ศูนย์หกเต็มเต็มนะคะแต่ว่าหนูไม่ได้วงกลม รูดกับวิ่ง เข้าเต็มเต็มนะคะ เข้าเต็มเต็มสำหรับคนที่รูดนะ รูดหกกับรูดสามสามมันเข้าทั้งพิเศษและก็ วี ไอ พี อ่าใครที่เข้าใครที่ถูกก็ยินดีด้วยนะคะอย่าลืมแบ่งส่วนหนึ่งนะคะไปทำบุญด้วยนะคะเพื่อเสริมบารมีให้ตัวเองนะคะ อ่าเพื่อจะได้บุญ หนุนให้ถูกอีกนะคะ อ่า สำหรับ มาวันนี้นะคะวันนี้ บางคนก็จะสงสัยอ้าวทำไมน้องติ๊กมานั่งตรงนี้ล่ะ คุณสาค่ะคุณสาแย่งที่ทำงานนะคะคุณสาแย่งที่ทำงานก็เลยได้มานั่งอยู่ข้างนอก นะคะคุณสาแย่งแย่งโต๊ะคอมนะคะ แย่งโต๊ะคอม อ่าถ้าชอบยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะคะใต้คอมเมนต์นะคะมีอะไรก็คอมเมนต์มาถูกไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์มานะคะอ่า ส่วนไหนที่ถูกนะคะก็ ส่วนไหนที่ถูกก็ อ่า เราจะมาเข้าวันที่ยี่สิบสามคือวันพรุ่งนี้นะคะทำไมน้องติ๊กถึงลงวันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบสามตอนเช้าหนูจะยุ่งมากเลยกับการส่งของให้ลูกค้า เพราะว่าเขาจะมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะเขาจะมาตั้งแต่เช้าเลย อ่า อ่าสำหรับวันนี้ฮานอยจะมานะคะ ฮานอยจะมา อ่าเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะเล่าให้ฟังว่ามันจะมาตัวไหนแล้วหนู จะพูดตามที่หนูวงกลมไหมนะ วงกลมหนูจะวงกลมด้วยปากกาสีแดงนะปากกาสีแดง อ่าวงกลมสำหรับคนที่บอกว่าโชว์ภาพหน่อยซึ่งมันผิดกฎนะคะผิดกฎของ อ่าทาง YouTube เขาเขาบอกเขาไม่ให้โชว์ตัวนะคะไม่ให้โชว์ตัวเลขนะคะ จะให้ ไม่ให้เขาไม่ให้โชว์ตัวเลขนะ ก็ต้องเข้าไปคุยกันนะคะเข้าไปคุยกันผ่านใต้หรือว่า ใครอยากจะคุยกับติ๊กเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์มาเลยนะคะ add ไลน์มาเลย add มาที่ T I C K N O Y สองห้าสองเจ็ดนะคะนี่คือ ไอ ดี ไลน์ของติ๊กนะคะใครอยากจะคุยด้วยก็เข้าไปคุยแบบส่วนตัวไม่อยากให้ อ่าไม่อยากให้ใครรู้อยู่ในใต้คอมเมนต์นะคะอ่า อ้าว ก่อนอื่นนะคะหนูก็ต้องขอองค์ปู่ก่อนนะต้องขอองค์ปู่ก่อนนะ อ่าขอองค์ปู่ก่อนนะ สาธุสาธุองค์ปู่ขอช่วยให้ทุกคนอ่า ได้หวยในตัวที่หนูวงกลมนะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้หมดสินนะคะ ขอให้ทุกคน ดูแล้วถูกหวยฮานอยทุกท่านนะคะ สาธุสาธุสาธุ อ่า อ่านะคะ มาเลย รอบนี้ มันจะมา มันจะมาตัวนี้นะคะ เอาฟังนะคะตั้งใจฟังแล้วปากกาจดนะเพราะว่ามันไม่ มันไม่ได้ให้โชว์ตัวเลขนะ ไม่ได้โชว์ตัวเลขให้ดูนะ ศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์สองศูนย์ห้าหลักศูนย์นะ อ่ามาหลักหนึ่งค่ะมาหลักหนึ่ง หลักหนึ่งมันจะมาอยู่ที่หนึ่งสี่ หนึ่งสี่นะหนึ่งสี่นะ หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งหกนะคะ หนึ่งหก หลักสอง หลักสองก็มาที่สองศูนย์ สองศูนย์นะคะ สองศูนย์ สองเก้า สองเก้า สองห้า อ่า สองห้า มาหลักสาม หลักสามนะคะ หลักสาม มันจะมาที่ สามหนึ่ง สามหนึ่ง สามแปด เอาหลักสี่ หลักสี่มันจะมาที่สี่แปด สี่แปด สี่แปด แล้วก็ สี่หก สี่หกนะคะ มาที่สี่หก เข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะคะ เข้าไม่เข้าไม่ว่ากัน เพราะว่านี่คือเป็นการคาดคะเนนะคะ หนูคิดว่ามันจะมานะ อาจจะมีหลุด มีอะไรบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ อ่า มันเป็นการคาดคะเน หลักห้านะคะ วันนี้เหมือนจะพายุมาเลยลมแรงสังเกตดู สังเกตดูได้เลย อ่า ด้านหลังของหนูนะคะ อ่า ผ้าใบก็ปลิว อ่า มาที่หลักห้านะคะ หลักห้า มันจะมาที่ ห้าศูนย์ ห้าหก ห้า หก ห้าห้า มาที่หลักหกนะคะ หลักหก มันจะมาที่หกสอง หกสอง หกสอง แล้วก็หกสาม แล้วก็ มันจะมาที่ หลักเจ็ดนะ หลักเจ็ดนี้คือเจ็ดสอง อ่า หลักเจ็ดนี้มาเจ็ดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ อ่าหลักแปด หลักแปดนะคะหลักแปด มันจะมาที่แปดห้า แปดห้า แล้วก็แปดหนึ่ง อ่าหลักเก้า หลักเก้านะคะหลักเก้า หลักเก้านี้มันจะมา เก้าหก เก้าสี่ อ่ารอบนี้นะคะ มันจะมาเอาใครฟังไม่ทันให้ย้อนกลับไปฟังนะคะให้ย้อนกลับไปฟัง ทำไมน้องติ๊ก ติ๊กก็ไม่ได้พูดเร็วนะพูดพูดช้าๆนะคะอ่า ถ้าชอบไม่ชอบยังไงใต้คอมเมนต์มาเลยนะคะ อ่าคอมเมนต์เลยใต้คลิปเลยนะคะ อ่าเข้าไม่เข้าไม่ว่ากันอ่ามันเป็นเพียงการคาดเดา อ่า หนูลืมรูด รูด รูดนี้มันจะมา รูดนี้มันจะมา มันจะมาที่หลัก หลักสี่ หลักสี่ สี่แล้วก็ เจ็ด วิ่ง วิ่งมันจะมา ห้า ห้าแล้วก็สาม เข้าไม่เข้าไม่ว่ากันนะคะ อ่า เข้าไม่เข้าไม่ว่ากัน คนที่ถูกคนที่ได้ก็ยินดีด้วยนะคะคนที่ไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจนะคะวันนี้พรุ่งนี้เอาใหม่แต่ว่าอย่า ซื้อเยอะซื้อพอฟังพอลุ้นเด้อพี่น้องเด้ออ่า อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะคงมีเพียงเท่านี้นะคะ อ่าถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะกดติดตามหนูด้วยนะคะ อ่าถ้าไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ อ่า ก็ สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีโชคลาภมีโชคมีทรัพย์เข้าบ้านนะคะมีบารมีคุ้มครอง บ้านนะคะของท่านนะคะขอให้มีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะคะ คุ้มครองครอบครัวของทุกท่านนะคะที่ชมในคลิปหนูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ